ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่องสีแดง วันนี้ลองไลฟ์สองช่องดู สวัสดีค่ะ เอาไปอีกแล้ว เอาทำไมถึงมันอย่างนั้นล่ะลูก ลูกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
แม่ปรับให้มันเอียงหรือเปล่า
หืมจริงเหรอ เราลองไลฟ์ดูสองช่องดู เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์ มันหนักลงมันหนักไหมแล้วมันก็เลยหย่อนนะลูก
แม่ต้อง
หืม
แม่ปรับใช่ไหม
ใช่
แม่อยากแม่ปรับแล้วมันก็จะเอียง
ไม่ได้ปรับ เมื่อกี้ไม่ได้ปรับเลย สวัสดีค่ะ
ไม่เทลอยู่นิ่งหน่อยได้ไหมไม่เทลนอเฝ้าผ้าห่มแม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันลอยกระทงเด้อ มีคู่ไปลอยกันหรือยัง
หนูมีแล้วจ้ะ
มีหรือยังจ๊ะลินดามีแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
อาฟอร์ดเหรอ
ไม่ใช่คุณแม่
หนูมีคู่ลอยกระทงแล้วอะเป็นคุณแม่อะลอยลอยกระทง
เป็นไงคู่คุณแม่
ลอยลอยกระทงนี่ชุดลอยกระทงของน้องลินดาสวยไหมคะ
ซื้อนานแล้วค่ะ
ซื้อกี่บาทซื้อกี่บาท50 บาท อ่ะไหนหนูให้พี่ๆเขาดูชุดซิลินดาลองเดินแบบดูซิอ่ะลองนั่งซินั่ง ลองนั่งคุยดูซิ Hello everyone พูดสิ <laughs> Hello everyone. Hello everyone. Hello. Hello everyone. My name is แม่หญิงสุรินทร์ทินช้างเฮง
ทุกคน
Come from Thailand.
ตัวนี้น่ารักมากเลย
ไหน
นี่น่ารักมากเลยน่า
พวกเราไม่ได้ทำอะไรหรอกวันหนึ่งเราจะเล่นแต่กับหมา เนาะน่ารักมากโอ้
นี่น่ารักมาก
<laughs>
น่ารักมากเลยหันหน้ามาหน่อยจ้ะ
หันหน้ามาหน่อยจ้ะ
โอเค
โอเจอโนหันหน้ามาหน่อยจ้ะวันนี้แม่หญิงจะไปลอยกระทงกับลูกสาว บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าจะไปทำกระทงไหนมาถึงยางต้นกล้วยเรา
ต้นกล้วยอาจจะเต็มรถกระบะแล้วก็ได้
ฮะจริงไหมนะ
ยังไม่เห็นปลา
มันไปตัดต้นกล้วยมาเต็มรถกระบะเลยเหรอ
ไม่รู้พี่
ยังไม่มาใช่ไหม
แต่ครูหนูบอกว่าให้ตัดแค่ต้นหนึ่งนะ
โอ้เขาจะตัดให้เมตตามหาเฮงด้วยไง สวัสดีค่ะ Hello everyone มีอะไรคุยกันได้นะคะทุกคน
ทุกคนเราจะมาแนะนำหมากันนะคะเริ่มจาก
แนะนำหมาเหรอ
ตัวนี้ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
รัสเซีย
รัสเซีย
และ ตัวนี้ชื่อ
อ่ะทำเบาๆอ่ะช้าๆ บางทีพี่เขามองไม่ทัน
ตัวนี้ชื่อว่าตา ตาต้า
กาตา
กาต้า
คนนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อว่าโบแลนจ้า
อ่ะพี่ก็ดูหน้าหน่อยเขายังมองไม่เห็นเลยเร็วมาก1 วินาทีเอง คนนี้ชื่ออะไรคะน้องโปแลน
โบแล
เออน้องโปแลนนะน่ารักมากๆเลย
น
มีเงินเข้า40,000ค่ะ
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดตัวนี้ขายแน่นอนตัวนี้
ตัวนี้ขาย ตัวไหนขายเหรอ หืม
น้องกาต้า
น้องกาตาดูค่ะทุกคน น่ารักมาก สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เดี๋ยวว่าปีนี้นะแม่หญิง จะพาน้องเมตตามหาเฮงนะคะ ไปงานช้างที่สุรินทร์ด้วย วันที่15นะงานเริ่ม15แต่ว่าคงจะไปก่อน ประมาณวันที่5ไปประมาณวันที่10นะคะ ไปประมาณวันที่10แม่ก็จะไปขายกล้วย แล้วก็
สวอะสสวัส
พาไปเปิดร้านขายของของฝากของที่ระลึกนะคะ อยู่ที่นั่นด้วยนะคะทุกคน
สวัสดี
ก็ ไปนอนอยู่ที่เมืองเลย เพราะว่าบ้านแม่หญิงห่างจากเมืองอ่ะประมาณเกือบ60กิโลนะคะ ก็คือไปนอนที่นั่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมีอะไรคุยกันทักทายกันได้นะ น่ารักมาก น้องน่ารักสุดๆเลย น้องน่ารักสุดๆเลย น้องน่ารักมากเลย ถีบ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  อย่าทำน้องแรง ถีบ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 
ทีบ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 
น้องนิดาไปด้วยไหมไปงานช้างไหมลูก
ไปจ้ะ
ไม่ให้ไป หนูอยู่กับป้าบายอยู่ที่บ้านเรียนหนังสือจ้ะ แล้วค่อยไปวันเสาร์อาทิตย์เนาะ โอเคไหม กระทงตอนนี้ให้ ผู้ชายเขาไปตัดต้นกล้วยไม่รู้ไปตัดหมดสวนหรือยังยังไม่กลับมาเลยนะคะ จะมาทำกระทงกัน สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บ้าน นะจังหวัดสุรินทร์ของเรานั่นเองนะคะ อยู่กับนางกระทง
กดกระดิ่งซุ้ม
กดสดิ่งซุ่งซิงซุ่งซิง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้มด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้นางกระทงด้วยนะคะ
ให้ด้วย ให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะภาษา <laughs> น้องวิดาน่ารักนะเป็นเด็กน่ารักมาก สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เด็กมานอนตักหนูเปียกเด็กมานอนตักหมูเปียก
ปีอ่ะปีอ่ะปีอ่ะ
เปียกเปียก ตึงตะละตึงตึง ตึงตะละตึงตึงตึง เด็กนอนคุณแม่เด็กนอน
เด็กนอนยังไงอ๋อเด็กนอนตักหนูเหรอ
ดึงตะเล็กต่างเก่งแอบ
หายตัวหนึ่ง เยอะมาก
ทุก คนดูสิเด็กนอนตักหนู
ดู น้องหมาน่ารักมากมี น้องเจเจียมี4ตัวแล้วก็ น้องอะไรนะ น้องดำเกิงมี3ตัวนะคะเดี๋ยวหนูเอียงนิดนึงโอเคพอละ นี่น่ารักมากเลยนะ
ระวังตกนะคุณแม่นี่ ทุกคน อันนี้หนูอุ้มมานะเนี่ย
จริงเหรอ
หนูอุ้มมาตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นของหนู
ตัวนี้ของหนูอะไรเราจะเปิดขายไม่ใช่เหรอ เราเปิดขายอยู่ที่ 12,000 ไม่ใช่เหรอ
ก็เนื้อตัวนี้ของหนู
น่ารักมาก เหมือนตุ๊กตาเลยค่ะทุกคนอย่างกับตุ๊กตาเลย
เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนตุ๊กตา ดูน้องเกิงโคตรน่ารักเลย
ลูกน้ำเกิงน่ารักมากลูกน้ำเกิงกับน้องเจแปน ดูนี่คือ2คอก นี่คือ2คอก
สามข้อไม่ใช่เหรอ
2ค่ะ2ข้อค่ะ3ข้อไหนอยู่ไหน
ของมิเชล ของมิเชลด้วยไงค่ะ
ไหนอยู่ไหนล่ะอันนี้คุณแม่เขา หมามี
มามี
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 เนี่ยมามี
Daddy
นี่มามีไหน daddy เอา daddy มาดูสิ
Daddy
อันนี้คือมามี มามี
Daddy
daddy เดี๋ยวเอา daddy ออกก่อนนี่ อะไรนี่ สงสาร daddy ว่ะ
Daddy
อ่ะ
Daddy
มามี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 
Daddy
โอ้ ลอยกระทงกูเต็มรถเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ลินดาอย่าเรียกว่าเขาไปเอาหญ้าด้วยหรือเปล่า แต่ว่าต้นกล้วยข้างบนเลยพี่ หรอ
โอ๊ยจริงนะ จริงมั้ยเนี่ย
คือประเด็นถ้าไปตัดต้นกล้วย
ต้น
มาหนึ่งต้นสองต้นตัดมาหนึ่งคันรถ
จริงๆหนึ่งค่ะจริง
หนึ่งคันรถจริงๆ
มันมีหญ้าด้วยหรือเปล่า
บักคุณพ่อ Daddy Mommy
Daddy Daddy Mommy Daddy and Mommy He is mommy
Daddy
He is mommy
Mommy Daddy
โอ้ Daddy เจ็บหูมาก
หยุด
แล้วประเด็นคือมีแต่ต้นกล้วยกับใบกล้วยและไม่มีดอกไม้
เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปทำลอยกระทำกระทงกันวันนี้ตั้งใจจะทำกระทงเพราะว่ามีนางกระทงด้วยรำวงเดือนโอ้ไม่ใช่รำวง วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงเฮ้เฮ้ร้องสิเฮ้เฮ้
วันเพ็ญ
ลอยลอยกระทงเฮ้เฮ้
ลอยกระทง
ปรบมือให้กับน้องนกแก้วด้วยค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยกระทง
แล้ว
เออเชิญนกแก้วออกมาขอเชิญนกแก้ว
วิ
ขอเชิญนกแก้วออกมาลำวง
นกแก้วออกมาลำวงนกแก้วตัวสีฟ้าไหม
ไม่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 
สวยมากสวยสวยมากสวยกินคนสวยมาก
อ่ะแม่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  หนูอิ่มแล้วเหรอท้องยังแฟบๆอยู่เลยอ่ะ พอลูกหมามันกินนมแม่มันนะมันอิ่มนะ มันอิ่มกว่านมแพะนะเอิง
โอ้มันน่าจะมีโปรตีนสูงกว่าละมั้ง
เออแต่ถ้านมแพะนะถ้านมแพะมันจะกินแบบได้กินเยอะแบบท้องป่อง แต่ถ้านมแม่มันกินนิดเดียว ต้องป้อนอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะแม่มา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  แม่เขามีนมไม่เพียงพอสำหรับ
เราไปซื้อดอกดาวเรืองสักนิดหนึ่งไหม
ไปอ่ะ
ดอกจำ
เพิ่งมาเมื่อกี้ไปอีกแล้ว
ปา
ดูน้องน่ารักมาก เดี๋ยว
นี่คุณแม่คนนี้
คนนี้เป็นคุณแม่ที่อ้วนมาก ฮะ
คุณแม่นักเรียน
คุณแม่นักเรียน
รักในวัยเรียนบ่ลูก
รักในวัยเรียน
โจเจยังเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก็มาถึงจนโต เป็นนักเรียนอยู่เลยคิดถึงชุดนี้
อ่ะกินน้ำ อ๋อ ปกติดูดเก่งนะวันนี้ดูดไม่เก่งเลย วันนี้เป็นไรคะวันนี้ไม่ดูดกันเลย แข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ พวกหนูจะอายุ1 เดือนแล้วค่ะ
ใจจ้า ดอกจำปา ใจบ้านนี้คุณแต่ สาวอ่อน คุณแม่มาอยู่กับคุณพ่อไหมพี่ก็เอง
ปกติไม่ทำท่านี้ให้ดูดจะนั่งแล้วก็ป้อนนมแล้วเขาจะดูดเก่งมาก ทำท่านี้อ่ะ อ้าวทำไมวันนี้รังเกียจขวดนมมาลูก ปกตินะดูดเอาจบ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 เลยอ่ะ เขาต้องอยู่ท่านี้แม่หญิงต้องชันเข่า นมไม่อร่อยเหรอนมมันโบแซ่บบ่
นมมันก็แซ่บนี่ของเล่นของคุณหมาเนี่ย
ของเล่นของคุณหมา
เปิดเสียงได้ด้วย อันนี้เปิดเสียงได้ด้วยคือลิง
โอเค อือหืออือหือ อ่ะ
หนูชอบเปิดมันนะ หันหน้ามันหน่อยได้ไหม
อ่ะ
หันหน้ามาหน่อย
แล้วคนไหนยังไม่ดูดจ้าอ่ะคนนี้ อ่ะตื่นตื่นมาเมมเมมลูก เมมเมมยังไม่หิวบอ เด็กๆยังไม่หิวบอ ไหนลองใหญ่ดูสิ ไม่หิวบอลูกหิวไหม หิวไหมคะเออหิวไหม
หิวจ้า
หิวไหม
หิว
ถ้าหิวก็ไม่ทำนี้หรอกถ้าหิวนะ เลยอ่ะอันนี้น่าจะไม่หิว
ไม่
ไม่ค่อยso hungry not เขาเรียกว่าอะไรนะ no hungry no hungry ไปลอยกระทงกันเด็กๆคนนี้อ่ะ
วันนี้ให้ดูนมเสร็จก่อน
คนนี้ไม่เคยดูดนม
แต่หนูไปดูต้นกล้วยก่อน
เออขีดนมใส่ปากเลย
พี่นัทไปไหน
ไม่ต้องไปค่ะคนสวย
พี่นัทซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อดอกดาวเรืองหน่อยไป
ดอกดาวเรืองอยู่ร้านนั้นนะ
อยู่ตรงหน้าสุโขทัยเหรอ
บีบนมใส่
ทุกคนมาใจเอา
อันนี้พอใจไหม
จะได้ดูไอ้เจ้าเอ็ม
หนูเอาเงินไปแจกค่าผลไม้เลยว่ะ
ต้องจ่ายสิ ต้องจ่ายสิ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยโอนก็ได้เอิงเพราะว่าไม่มีเงินสด
จ่ายที่ถึงจะจ่าย
โอ้ไม่ใช่
เรามีเงินสดไม่ใช่ป่ะ
ต้องไปเบิกกับพี่ไอ้อ่ะ
ซื้อที่ดอกดาวเรืองใช่ไหมคะ
เอาเงิน1,000ในกระเป๋าพี่กันละกระเป๋าแดงอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ค่าผลไม้เท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้เขาส่งมาเท่าไหร่920 บาท
ดูค่ะตอนนี้เด็กๆนอนหลับแล้ว กินนมอิ่มมันก็นอนหลับกัน น่ารักไหม แล้วก็วันนี้ทำกระทง ให้ทีมงานนะ ไปตัดต้นกล้วยเดี๋ยวจะพาไปดู
เอาดอกดาวเรืองกับ
ว่า เราจะได้มากี่ต้น
ขอซื้อดอกนั้นหน่อยนะ
ดอกสีม่วง
ต้นไม้อะคือดอกสีม่วง
จริงๆขาตั้งกล้องนี้อันนี้มันดีกว่าว่ะเอิง
เอาอะไรบ้างนะไม่จ่ายก่อนค่ะ
920 บาท
เนี่ยมันเล็กขนาดนี้กระทันรัดดีว่ะ
อะไรเหรอ
ขาตั้งกล้องอ่ะ
อันไหนอันแม่เหล็กเหรอ
อัน ไม่ ไอแม่เหล็กนี่น่ะ
เอาไปกันห้า
เวลามันจะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันไม่ร้อนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ที่อยากได้พวงมาลัย
จับน้องหรอก
มันปรับไม่
เอาพวงมาลัย
อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ดีกว่า นะไปดูต้นกล้วยเดี๋ยวอยากเข้าห้องน้ำก่อน มาพูดแทนได้ไหม มาร้องเพลงลอยกระทงแทนก่อนได้ไหม <laughs> มันหัวเราะ อ่ะ คนนี้น้องจอเจียค่ะคุณแม่ดูคุณแม่ เนี่ยค่ะคนนี้น้องจอเจียนี่คุณแม่เขาเนี่ยเขาผ่าตัดมาเห็นไหมคะเนี่ยรอยผ่าตัดนะ นี่ รอยผ่าตัดค่ะ
จะต้นลงก่อนไหมล่ะ
เห็นไหม
แล้วค่อยไป มันไม่ได้รีบ
รอยผ่าตัดจ้า
มาทำกระทง
นี่ รอยผ่าตัดมาเห็นเลยนะ
งั้นก็เอาโทรศัพท์เองไป
น้องจอเจียค่ะ เอ๊ะดูคุณแม่เขาน่ารักไหม เนี่ยคนนี้แม่หญิงรักมากเลยนะ รักจนลูกๆแม่หญิงบอกว่าคุณแม่รักหมามากเกินไปแล้วไม่รักลูกเลย เนี่ยน้องจอเจียเอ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  เอเอแล้วแม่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  โอ้ตาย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  แม่แม่แม่โอ้ เอออ่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเหรอน้ำนมตัวเองไม่ค่อยมีอ่ะตัวเองเป็นโรคหัวใจด้วยอ่ะ เป็นโรคหัวใจไปรักษาหมดเยอะด้วยรอบหนึ่งก็ 4,000 5,000 วันนั้นหมดไป10,000เฉพาะไอ้โรคหัวใจเนี่ยทั้งไอ้ ไปเอ็กโคหัวใจไปตรวจคลื่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้ว่าน้องเป็นโรคหัวใจ เพราะน้องมีอาการตอนนั้นน้องเจียท้องแก่แล้วมีอาการแบบเป็นลมวูบทุกวันเลยอะ วูบเอาวูบแบบวูบบ่อยมากวันจนแม่หญิงแบบพอเขาวูบเสร็จแม่หญิงก็ต้องเรียกเขาโจเจียโจเจียมาหาแม่มาโจเจียโจเจียอะไรอย่างเงี้ย อ่ะฮะ โอ้ลูกดื่มนมแม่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 อ่ะให้ลูกดื่มนมอันนี้คุณแม่เขา ชุดเล็กนี่เป็นของจอเจียค่ะน่ารักมากโอ้ฮะเออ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  ฮะเออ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  โอ้ โอ้โอ้ อืมอืม เออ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 แม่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  โอ้
โอเคเขาเอาต้นกล้วยมาทั้งอัน
อืม เออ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  ดูสิ ให้น้องกินนมก่อน แล้ววันนี้น้องโจเจียไม่กินข้าวเลย
ใช่เนาะ
ไม่มีใครให้อาหารน้องโจเจียเลยป้าผิวไม่อยู่
บ้าผี
โอ้
ที่ดึงแม่
โอ
แอะแอะ
้ โอ้ อูแซ่บ ดูอ่ะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ฟินฟิน ป้อนนมลูกฟินฟิน ฮะ โอ้น่ารัก พอยัง พอยัง ดู
อืม ดูพ่อรอละ
พอรอแล้วทีนี้
อ่ะพอละ นี่น้องจอเจีย น้องเจียมีลูก4ตัว อันนี้ก็ลูกของเขาเนี่ย ลูกของเขา แม่รักลูกค่ะ ดูน่ารักมาก
เดี๋ยวก็ร้องไห้หรอกเสียความมั่นใจด้วย
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่หญิงมาไลฟ์ใหม่นะ เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำไปเตรียมพวกลอยกระทงก่อนนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ค่ะ หยุดยังไงอะ